สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหันเที่ยว วันนี้ตกใจมากอยู่ดีๆเราก็ได้ที่นอน คือตั้งใจว่าจะขี่รถยาวไปถึงดอยอ่างขางเลยใช่ไหมแต่ว่าระหว่างทางอ่ะ เราอ่ะเจอป้ายที่เขียนว่า น้ำพุร้อน เอ้ยบ่อน้ำร้อนสักอย่าง ก็เลยเลี้ยวเข้ามาดู เลี้ยวไปเลี้ยวมา เอ้าเป็นอุทยานเฉย แล้วไม่มีคนเลยเงียบมาก เราก็เลยจัดกางเต็นท์นอนที่นี่แหละค่ะ นี่ถึงน้ำพุร้อนแล้วเตรง ตอนนี้ดื้อยอนจะลงแล้ว ดื้อเป็นไงบ้าง
ร้อนร้อนอุ่นดิเข้าเลย
สวัสดีค่ะ <laughs> ถอดเสื้อเลยเหรอ โอ้ตื่นเต้นมาก แกลงก่อนเลย
โหสุดยอด
ยังไม่ได้ลงเลยสุดยอดเลยเหรอ
สุดยอดดิ โอ้ยอุ่นจัง <laughs> อุ่นวะ โอ้
เป็นไงบ้างอะร้อนนะ
ไม่อุ่นเลย
ดีวะ
ดีมากดีมาก
ทำไมท่าทางเป็นงั้นนะ
โอ้ยอุ่นดีเลย
ตอนนี้เขาจะลงแล้ว
โอ้ไปอาบน้ำ
โอ้ ร้อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนอะ
ลงมาเลย
เฮ้ยร้อนจัด ตูดลงแล้วร้อน
จะบอกกันว่าการมาแช่น้ำร้อนแห่งเนี้ยมันบังเอิญมากๆมันบังเอิญอีกแล้วคือมันเป็นทางจากเชียงดาวนะครับไปดอยอ่างขางแล้วเรากำลังขับไปดอยอ่างขางใช่ไหม แล้วผมก็เห็นป้ายบ่อน้ำร้อนโป่งอ่าง
เฮ้ยเขาเห็นป่ะ
ไม่เขาเป็นคนเห็นผมเป็นคนเห็นป้ายดอยอ่างไอ้น้ำร้อนอ่างโป่งอ่างอะไรใช่ไหม3 1ผมเป็นคนเห็นป้ายน้ำร้อนโป่งอ่างใช่ไหม
ไม่ใช่บ่อน้ำร้อน
ผมเป็นคนเห็นป้ายบ่อน้ำร้อนโป่งอ่างใช่ไหมผมก็เลยเข้ามาคือไม่รู้นะว่ามันเป็นไงคือไม่รู้เลยจริงๆคือแค่เห็นป้ายก็เลยลองเข้ามาดูดีกว่าเผื่อจะได้แช่สักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ค่อยไปต่อแต่ทีเนี้ยพอเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ติดอยู่ที่หน้าด่านเพราะว่าเราไม่มีเงินสดจ่ายให้เขา
หน้าด่าน ไม่มีเลยอ่ะ
ใช่เรามีมัน60 บาท
แต่ว่าทั้งหมดอ่ะ110 บาท
เสร็จแล้วอ่ะผมก็เลยบอกว่าเอ้ยจะแช่ดีป่าวะเพราะว่าตอนเนี้ยก็รู้ว่าอุทยานใกล้ปิดก็เลยถามเขาว่ามันปิดกี่โมงเขาบอกว่าปิด 4:30 ก็แบบเฮ้ย
ตอนนั้นจะ4 โมงอะ
คือตอนนั้นจะ4 โมงแล้วแต่เขาก็บอกว่าถ้าเข้าก่อนอ่ะคือมันเปิดให้เข้าถึงแค่ 4:30 แต่ว่าถ้าเราอยู่ต่อใช่ไหมเราอยู่ได้ถึง5 โมงผมก็เลยขอเขาเข้ามาดูก่อนตอนแรกเข้าไปดูอีกบ่อนึงเดี๋ยวไปถ่ายดู
โคตรตลกอะที่เราแบบคุยกันอะเอ้ยอะไรวะ
มันเป็น แล้วคือบ่อนั้นอ่ะคือแบบ ไม่น่าเล่นเลยมันคือเป็นตะไคร่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วน้ำโคตรร้อน58 องศา
ผมก็เลยถ่ายรูปให้เขาดูใช่ไหมแล้วถามว่าเนี่ยมันใช่บ่อนี้เปล่าสรุปว่ามันไม่ใช่นะอันนั้นเป็นบ่อที่มันแบบเป็นต้นน้ำเป็นตาน้ำเสร็จแล้วอ่ะผมก็เลยบอกว่างั้นมันก็น่าเล่นแล้วนะแต่คือตอนแรกยังไม่ตัดสินใจว่า จะมาเล่นเพราะว่าเวลามันน้อยมากมันกระชั้นชิดมากแล้วผมก็ไปเจอลานกลางเต็นท์ตรงเนี้ยมันเขียนว่าลานกลางเต็นท์ใช่ไหมผมก็เลยไปถามเขาว่าวันนี้กางเต็นท์ได้ไหมเขาบอกว่ากางได้โอเคผมเลยตัดสินใจลงที่นี่เลยครับสุดท้ายก็เลยได้ไปแลกเงินที่หมู่บ้านข้างๆเนี้ย
ไม่ตอนแรกอ่ะเราขอโอนพี่เขาก็บอกโอนได้แล้วพี่เขาก็ถามกลับมาว่ามีสัญญาณเหรอ
ใช่ มีสัญญาณเหรอเขาบอกไม่ได้
เออว่าไม่มีสัญญาณ
ก็เลยได้ไปเข้าในหมู่บ้านนะแล้วหมู่บ้านมีสัญญาณก็เลยไปโอนแล้วก็เอามาสรุปวันนี้ครับกางเต็นท์ที่เนี่ยครับ
โอ้ยดีจัดอ่ะ
นะดีนะ
แต่เขาสงสัยว่านั่นทำไมมันถึงมีน้ำร้อนผุดมามันมาจากไหน
ไม่รู้ แต่ว่าน้ำร้อนที่เนี่ยมันก็มี เศษขี้ฝุ่นเยอะนะแบบว่าเศษตะไคร่น้ำข้างใต้เนี่ย
มันคือ มันคือธรรมชาติไง
มันธรรมชาติจริงๆก็คือเราแช่เราก็แช่ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าเราต้องไปล้างตัวอีกอยู่ดีแล้วคือวันนี้ไม่มีคนเลยคิดดูผมถามเขาใช่ไหมว่าวันนี้คนเยอะไหมไม่มีเนาะมีแค่เขาบอกว่ามีคนเดียว
มีน้องสองคน เหรอ
มีรถคันเดียวของวันนี้แล้วก็เพิ่งออกไปตอนที่ผมเข้ามา
แล้วสรุปก็คือมีแค่เราที่นอนอยู่ที่นี่
ใช่โอ้โห มันสบายจริงอ่ะแล้วคือตอนแรกเราไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้มาที่เนี่ยคือเราจะไปนั่นน่ะดอยอ่างขางแล้วไปหาที่กางเต็นท์ที่นู่นแต่ว่า ได้มาลงตรงนี้ก็แบบรู้สึกดีมากดีนะที่แบบ คือเอางี้ดีกว่าทุกป้ายที่มันแปะไว้อ่ะมีความสำคัญนะ
เอ้
ใช่ไหม
ยมันเป็นประสบการณ์ระหว่างการเดินทางเว้ยก่อนหน้านี้เราอ่ะจะนอนที่เชียงดาวแล้วเราก็หาที่พักใช่ไหม
อ่ะ อ่า
ที่พักตามรีวิวอ่ะแล้วก็เลยเข้าไปตามรีวิวไม่ได้โทรไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เข้าไปปุ๊บเขาก็บอกว่าเต็ม
อ่า
ลานกลางเต็นท์นั่นแหละที่เราจะไปอ่ะเต็มเราก็เลยเฮ้ยขี่มาเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปจอดนอนสักที่จอดรถนอน
ใช่เต็ม ก็คือวันนี้กะว่าจะนอนบนรถเพราะว่าฝนมันตกอากาศมันเย็นๆใช่ไหมล่ะ
แล้วทีเนี้ยเราก็ตัดสินใจว่างั้นเราจะไปจุดหมายปลายทางก็คือดอยอ่างขางใช่ไหมจากเชียงดาวเพราะเราตอนแรกจะนอนเชียงดาวแต่มันเต็ม
อ่า อืม
ก็เลยขับไปอีก70กว่าโลแล้วกันไปดอยอ่างขางแล้วไปหาจอดนอนแถวนั้น
อืม ใช่
ทีนี้ระหว่างทางก็เจอป้ายนี้แหละ ก็แค่อยากแวะเข้ามาดูมันคืออะไร
คือสรุปเลยนะคือทุกป้ายที่มันเขียนไว้อะมีความสำคัญมากๆเพราะว่าเราอาจจะเจอที่แบบที่ดีๆแบบนี้ก็ได้ถ้าเราแวะเข้ามาใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเราแบบมองผ่านไปอย่างเงี้ย คือวันนี้ผมไม่รู้จะไปนอนไหนเลยถ้าผมไม่ได้แวะเข้ามาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่คงไปจอดนอนข้างทาง
ก็คงนอนแบบข้างปั๊มหรืออะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ย170 บาท มีบ่อน้ำร้อนให้แช่มีห้องอาบน้ำมี
ไม่ต้องบอกก่อนว่า170อ่ะมันคือแล้วจะไล่ไปเลย
อืม
ค่าเข้าอุทยานคนละ20ก็เป็น40แล้วนะค่าจอดรถ30ก็เป็น70บาทค่าแช่น้ำร้อนคนละ20เป็น40 บวก70เมื่อกี้เป็น110ถูกไหมค่ากางเต็นท์คนละ30
อืม
2คน 60บวกกับ110เมื่อกี้เป็น170บาทแปลว่าถ้าคุณจะเข้ามาแช่บ่อน้ำร้อนอย่างเดียว
อ่า อ่า
ก็จะจ่ายแค่110บาท
อืม
แบบไม่กางเต็นท์ซึ่งถูกมากแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องแบบว่าน้ำนี่มันเป็นน้ำขังอะไรเงี้ยมันไม่ใช่น้ำที่อยู่นิ่งๆอ่ะคือมันจะไหลมาแล้วมันก็ไหลออก
อ่า มันไหลตลอด คือมันผุดออกมาตลอดน่ะดูตาน้ำตรงนั้นเห็นไหม
มันไหลมา
นั่นน่ะ
แล้วมันก็จะไหลออกทางนี้เห็นปะ
เนี่ยอันเนี้ย
ไปบ่อต่อไป
แค่นี้แหละครับเดี๋ยวเราไปแช่บ่อน้ำร้อนแล้วไป ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราไปอาบน้ำมาเสร็จนะเราก็มานี่ กินอาหารกัน นี่2จานเนี้ย40 บาทคือลูกมันใหญ่มากนี่เรามีข้าวอะไรอีกวันนี้
ค่าเรียนของเรามาม่าหมูสับ ไปซื้อกับร้านค้าชาวบ้านขายราคาเท่าทั่วไปเลยอ่ะ
อืม
15บาท
ไม่บวกอะไรเพิ่มเลย
เพราะที่อยู่บนดอย
ดูสับปะรดอันใหญ่มากดูผมปอก
เฮ้ยโคตรอร่อยเลยว่ะ
คือปอกทิ้งปอกขว้างผมรู้สึกงั้นเลย
เขาเห็นดื้อปอกแม่งปอกกินเนื้อหนาชิบหาย
เพราะว่า ปอกกินเนื้อไปเลยเพราะว่ายังไงอะรู้เลยว่าเนี่ยกินไม่หมดแน่นอนแต่ว่าถ้ากินไม่หมดมันก็เน่าอยู่ดีผมก็เลยปอกทิ้งแม่งเลยขี้เรานั่งปอกตายทีละอันอีก
เขาเห็นอยู่เปลือกเมื่อกี้โหโคตรหนาปกติด้วยแต่แบบปอกบางแล้วก็จะแกะตา
อืม
ไปกินเนี่ยหิว
ให้เดี๋ยวไปกินสับปะรดแล้วไป ครับตอนนี้ก็เป็นเช้าที่ นอนบนรถนะเมื่อคืนเนี่ยนอนบนรถตรงนี้ ตอนนี้เราก็กำลังไปเอาผ้านะผ้าเราตากทิ้งไว้ ไงนอนสบายแล้วเมื่อคืน
สบายแต่ว่าเขากลัวผี แล้วยุงก็กัดเนี่ย
เมื่อคืนนอนสบายมากเพราะว่าอากาศมันดีแล้วฝนก็ตกดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ประมาณครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังที่จะไปแช่บ่อน้ำร้อนตอนเช้าตรู่นะครับตอน8 โมง
ไม่อยากแช่อะไร
ทำไมอ่ะ
เพราะหนาว
ก็เราจะต้องแช่เพื่อเตรียมเดินทางต่อนะ
อ๋อโอเค
มันจะได้แบบรู้สึกสดชื่นหรือแบบรับน้ำรับแร่ธาตุไปก่อน
<laughs>
เพื่อที่จะออกไปเดินทางต่อไปนะครับนี่อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์ของเขานะคือมันดีมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาเที่ยวเลย นี่ เนี่ยเป็นลานกลางเต็นท์เลยนะแล้วตรงเนี้ย ใกล้ๆเนี่ยเป็นบ่อน้ำร้อนแล้วด้วยเนาะ
แล้วก็ถัดไปเป็นห้องน้ำ
แล้วคือทุกอย่างมันดีหมดเลยจริงๆมัน ไม่รู้จะพูดคำไหนอะแต่คือใช้คำว่าดีอะ
ดีเฟอร์
ดีจริง เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อที่มันผุดน้ำออกมากันเลยดีกว่าเนี่ย ดูครับทุกคน นี่โห คือแบบสวยนะสวยมาก คือเมื่อวานผมได้ถามชาวบ้านใช่ไหมคือชาวบ้านอ่ะเขาร่วมกันสร้างนะตอนแรกตรงเนี้ยเป็นที่ของชาวบ้านแบบว่าเป็นที่ส่วนรวมมาแหละแล้วคราวนี้คณะแพทยศาสตร์ของม.เชียงใหม่กับ ชาวบ้านเนี่ยก็เลยมาร่วมกันสร้างที่นี่ขึ้นมาเป็นสร้างแบบ สร้างเป็นหินเป็นหินอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็เป็นทุ่งนาเป็นควายอะไรเงี้ยแหละตรงเนี้ยแล้วก็พอสร้างเสร็จใช่ไหมอุทยานก็เข้ามาดูแลให้ครับคืออุทยานเข้ามาดูแลให้เนี่ยก็คือดีมากเขาดูแลพวกความสะอาดดูแลความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติชาวบ้านมาสร้างทิ้งไว้แล้วใช่ไหมแล้วไม่มีอุทยานเข้ามาดูแลก็อาจจะเละเทะแล้วก็ไม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ตรงเนี้ยก็จะได้กลิ่นก๊าซไข่เน่านะ ที่มันลอยออกมาจากน้ำนะแต่ว่าตรงที่บ่อแช่ไม่มีเนี่ยครับนี่บ่อหนึ่งบ่อสอง โหสุดอะ โอเคครับก็จบมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปแช่น้ำร้อนแล้วครับ ประมาณนั้น
สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะเราอยู่ที่บ่อแช่น้ำแร่โป่งอ่างเช้าเนี้ยคือ8 โมงเช้านะ อุ้ยเราเจอชายคนหนึ่งค่ะเขาน่าจะเป็นคนในพื้นที่ก็คือเขากำลังแช่น้ำร้อนอยู่เดี๋ยวขอถามเขาหน่อยดีกว่าว่าทำไมมาถึงมาแช่เช้าขนาดนี้ สวัสดีค่ะ
คือเช้านี้เป็นอากาศ
ยังไม่ได้ถาม <laughs> คุณรู้ได้ไงเนี่ยเห็นกล้องพวกคุณคือเช้านี้เลยเหรอ
อะไร ก็เมื่อกี้ได้ยินแล้วไงว่าจะสัมภาษณ์
อ๋อสวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโกะฮะ
คุณโก้เป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าคะ
ใช่ฮะ
คุณโก้ทำ
ผมเป็นคนจังหวัดอินเดีย
เอ้าอย่างวะ <laughs> คุณโก้ทำไมถึงมาเช้าจังเลยคะ
คือ จะบอกว่าที่เนี่ยมันดีมาก เห็นน้ำใช่ไหมมันผุดออกมาจากดินเลย
ไม่คุณโก้ดิฉันถามว่าทำไมมาเช้าจัง
อ๋อก็คือเช้านี้จะออกไปข้างนอก
<laughs>
ออกไปเดินทางไกลก็เลยมารับสารอาหารรับแร่ธาตุให้ร่างกาย
อ๋อคุณโก้ก็ต้องเดินเหมือนกันเหรอคะ
ใช่นี่อากาศร้อนมากเลยเนี่ยนี่ดิ
อ๋ออ๋อ
สุดยอดคือมันสุดยอดมากครับ
ทำไมคุณโกแช่แค่ครึ่งตัวคะ
ก็ เราต้องปรับอุณหภูมิร่างกายครึ่งตัวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลงบ่อที่มันถึงคอ
เราจบการสัมภาษณ์คุณโกเพียงเท่านี้นะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ความรู้อะไร แล้วก็ถามไม่ตรงและกับคำตอบ เอ้ยไม่ใช่ตอบไม่ตรงกับคำถามด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็มากินกาแฟนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีน้ำร้อนให้
ใช่
แบบน้ำร้อนทั้ง
ดีมากเลยอะ
แล้วก็
เราก็ซื้อกาแฟจากในหมู่บ้านมา
ใช่ ก็ซื้อขนมมากินนะครับ ก่อนออกเดินทาง
สำหรับ การมาบ่อน้ำร้อนโป่งอางเป็นอะไรที่ดีมากเลย แนะนำทุกคนนะว่าถ้าสมมติผ่านมาทางนี้ แล้วเจอป้ายอะควรมาจริง ๆ คือคุณจะประทับใจมาก แล้วก็จะไม่เสียเวลาเลย มาช่วยกันจ่ายเงินค่าเข้าอุทยาน
ใช่ใช่
เออเพราะว่าเป็นค่าบำรุงรักษาท้องที่แล้วก็ให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาดูแลดีมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ใช่
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ว่าไง
ก็มาซะแค่นั้นแหละ
โอเค
ไม่ต้องมีอะไรพูดมาก
บ๊ายบาย
คือมันดีจริง บ๊ายบายครับ